พี่น้องเห็นทางหลังผมบ่ขาวๆก้อนทางหลังหมู่เจ้าว่ามันหยัง บางคนอาจสิบ่รู้เนาะ เป็นก้อนเฟี้ยงที่เขาเจ้าเกี่ยวเข้าออกเขาเจ้าพันเอาเฟี้ยงเอาไว้แต่ไปขายให้ คนที่มีงัวหรือบางคนเขาเจ้ามีงัวนี่ เจ้าของนามีงัวเขาเจ้าก็นี่แหละเอาไว้ให้งัวนะครับ เขาเจ้ามาพันไว้ได้กินไปเป็นปี2ปี บาดนี้หน้าบางทงนี่เขาเจ้าบ่มีงัวสิเขาเจ้าก็ขาย ก้อนหนึ่งก็50,000วอนนะครับพี่น้องโดยประมาณเนาะ50,000วอนก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000กว่าบาทก้อนหนึ่งนะครับนี่ หน้าแปลงนี้น่าจะประมาณ4ไร่ ประมาณ4ไร่ ได้ทั้งหมด26ก้อน26ก้อนนี่ก้อนหนึ่งประมาณ1,500หมู่เจ้าไปคูณเบิ่ง ตั้งแต่ขายเฟี้ยงนี่ ก็รวยเพราะแห้งแล้วเกาหลี เขาเจ้าก็เป็นราคา เฟื่องอีกก็แพงพร้อมพี่น้องก้อนละ50,000บัดที่นี่ คัน